สวัสดีครับ พบกับผมช่องโจ้โจ้อีกแล้วครับผม มาเวลาเย็นๆครับผม 4 โมงเย็น 15ครับผม อากาศเย็นๆเริ่มเย็นหนาวเริ่มหนาวเข้ามาแล้วค่ำมาแล้วครับผม พบกับผมช่องโจ้โจ้นะครับ รอบนี้มาเรียบคู่ขนานวงแหวนรอบนอก กำลังจะไปลาดกระบังครับ วิ่งคู่ขนานไปเรื่อยๆ กำลังจะไปลาดกระบัง ลาดกระบัง ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ อากาศเย็นหนาวตอนเช้าๆยิ่งเย็น คนเฒ่าคนแก่ พ่อพ่อแม่แม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม <coughs> ตอนนี้อยู่ระหว่าง ตาชั่ง ของ เส้นวงแหวนรอบนอก คู่ขนานเลยวัดตะกำมาหน่อยหนึ่งครับผม เลยทางเข้าวัดตะกำมาหน่อยหนึ่ง โรงเรียนคลองปักหลักครับผม จุดมุ่งหมายของเราคือ โฮมโปรลาดกระบังโฮมโปรลาดกระบังลาดกระบัง ไปยาวๆเลยครับ เย็น4 โมงกว่าแล้วแดดยังเปรี้ยงอยู่เลยครับผม แต่มันไม่ค่อยร้อนเพราะว่ามันฤดูหนาว ถึงจะแดดแต่ก็อากาศเย็นครับ วันนี้รถ เริ่ม ซาซาลงแล้วครับเพราะว่าเย็นแล้ว แถมวันนี้วันหยุดด้วยครับผม วันหยุดนักขัตฤกษ์วันหยุดของวันเสาร์ ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับ เฮงๆปังๆนะครับผม มีเงินเที่ยวปีใหม่กันนะครับ ได้โบนัสเยอะๆ คนละ5-6 เดือน7 เดือนเลยครับผม จะได้มีเงินใช้จ่ายในปีใหม่ ทำบุญทำทาน เลี้ยงครอบครัว ใช้หนี้ใช้สินคนไหนที่มีภาระรอบตัว ก็ขอให้เฮงๆปังๆนะครับ ท้องฟ้าสีคราม ในยามเย็น สีอึมครึมเหมือนควันรถ มลพิษ มากไปด้วยมลพิษ ควันรถ แล้วก็ลอดใต้สะพาน ไปขึ้นอีกฝั่งเพชรสุขาภิบาล2นะครับผม อีก1 กิโล เซเว่นอร่อยบ้านบ้านร้านอาหารอร่อยบ้านบ้าน กาญจนาภิเษก38ขอฝากช่องเลยนะครับผมช่องโจ้ยๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำงาน ถ่ายคลิปต่อๆไปครับผม จะได้ถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆชาว YouTube ได้ รับชมรับฟังกันนะครับผม อดทนฟังหน่อยนะครับผมพูดไม่ค่อยเก่งครับ เพิ่งหัดทำครับผม คนไหนเก่งก็สอนเลยนะครับ ตัดต่อคลิปอย่างเงี้ย รับฟังทุกความคิดเห็นจะได้เอาปรับปรุง ใช้ในชีวิตประจำวันของเรา อันไหนที่ไม่ดีก็ช่วยติช่วยติงด้วยนะครับผม ลอดสะพานข้ามไปสุขาภิบาล 2 นะครับผม กาญจนาภิเษก 29 ซอยนี้ทะลุสุขาภิบาล 2 ครับผม บ้านกำลังสร้างหลังใหม่ครับผม ของใครก็ไม่รู้ รวยจังเลย อยากมีบ้านแบบนี้จังเลย นี่จะใช้เงินไปกี่ล้านถึงจะได้บ้านแบบนี้เนาะ <coughs> ขอโทษทีนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลง เสียงก็ไม่ค่อยดีเดี๋ยวนี้ อากาศเปลี่ยนแปลงครับผม ไม่สบายได้ง่ายๆ นะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยครับ เพื่อนๆ พี่ๆ ชาวยูทูบทุกๆ คนนะครับผม สั่นหน่อยก็ขอโทษนะครับผม มือใหม่หัดทำครับ ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สวัสดีครับ